สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง แนวทางการชนะเกมการเทรดนะครับ จากการแก้ไขการขาดทุนนะครับ โดยการแยกเกม A to C ได้นะครับ คุณก็จะขาดทุนน้อยลงทันทีนะครับ ผมได้ไอเดียมาจากนี้นะครับ คุณจาเรตนะครับ เทนเลอร์นะครับ เขาตั้งชื่อว่า A to C Game Analysis ครับ การวิเคราะห์เกม A to C คือ ABC ครับ เกมการเทรดนั้นมีอยู่ 3 เกมด้วยกันในมองครับ คือถ้าแกนเอากราฟนี่แกน y คือความถี่ในการความถี่ที่เราเจอครับที่เราทำนะ แล้วก็แกน x นี่จะเป็นกำไรขาดทุนแล้วกันง่ายๆนะครับ เขาบอกว่าเขาแยกแยะว่า นี่เป็น mental game ครับ การเทรดเป็นเกมทางจิตใจนะครับเขาแยกเป็น A B C ใช่ไหม C นี่คือแบบเป็นการเทรดที่ขาดทุนนะครับคือถ้าเปรียบเทียบกับที่ผมเขียนหนังสือศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตคือคุณอยู่ในเฟส A ครับนะนักเทรดหมูผู้ขาดทุนซ้ำซากนะครับ C กันนะครับ คือเทรดโดยที่ไม่มีความเป็นกลางครับ ไม่มีความเป็นตัวเองนะ คือเทรดตามการเชียร์เทรดตามคำแนะนำของโบรกเกอร์นะครับ แล้วก็ต่อมาคือเทรดด้วยความลังเลนะครับ กลัวขาดทุนนะครับ กลัวผิดพลาดนะครับ แล้วก็บังคับการเทรดครับ บังคับโดยให้เทรดนะครับ แล้วก็ไม่มีความอดทนนะฮะ มีมุมมอง มีความเชื่อเกี่ยวกับตัวเองที่ผิดครับ คือคุยตัวเองในภาษาแง่ลบ ไม่ว่าเป็นดูถูกตัวเอง กลัวแล้วก็ไม่มั่นใจตัวเองครับเนี่ยจะเป็นลักษณะของเกม C มีความสงสัยตัวเอง แล้วก็โฟกัสที่กำไรขาดทุนเท่านั้นครับนะฮะถ้ากำไรก็เก่งครับ ขาดทุนก็จิตตกก็ว่าโง่ก็ว่าไม่ฉลาดนี่ครับ นี่เป็นเกม C ครับที่นักเทรดผู้แพ้ก็ทำกันนะครับ ส่วน B เกมนั้นก็เป็นลักษณะของก็เป็นอยู่กลางๆนะ คือมันก็อยู่ความถี่แหละ C คือความ C ความถี่มันก็ออกแนวน้อยน้อยไป น้อยไปเกือบจะมากแล้วกันนะ แต่ B เนี่ยทำกันเยอะความถี่มากมากกว่าอื่นคืออะไรครับ คิดเยอะครับนะฮะแล้วก็เลือกเข้าเทรดในสภาพตลาดที่มันผิดครับนะโฟกัสการขาดทุนนะแล้วก็พลาดการเทรดที่มันชัดเจนนะครับ โฟกัสที่กำไรขาดทุนครับแล้วก็ ตอบสนองช้าเกินไปแล้วก็ไม่ไว้ใจสัญชาตญาณครับนี่เป็นเกม C ที่เกม B นะที่ทำกันเยอะ ที่ทำกันถี่กันมากมากกว่าเกม C แล้วก็ เกม A ครับซึ่งเป็นเกมที่ดีครับและทำให้ได้กำไรนะคือว่า เทรดด้วยความผ่อนคลายครับเด็ดขาดครับมีความอดทนมีความมั่นใจแล้วก็ทำตามสัญชาตญาณเซียนนะฮะ นี่เป็นลักษณะของ A to C Game Analysis นะครับ ต่อมาครับ Technical Skill ครับเมื่อกี้เป็นลักษณะของเกมทางจิตนะเรื่องของจิตใจนะคนเป็นยังไงมีความมั่นใจถ้ามั่นใจก็เกม A ครับถ้า ไม่มั่นใจหวั่นไหวก็เกม B ครับแล้วก็ ถูกจูงจมูกเนี่ยนะเทรดตามคำแนะนำเสียงเชียร์นี่ก็เป็นเกม C มานี่นะคือจิตใจเนี่ยอยู่ความหวั่นไหวความมั่นคงนะ ต่อมามาดูที่ Tactical Skill ครับเป็นทักษะทางแท็กติกนะ เกม C อย่างบอกไปคือเป็นเกมของความผิดพลาดนะครับซึ่งทำกันน้อยถึงปานกลางนะครับก็จะเป็นการ ซื้อแบบไล่ราคานะแล้วก็เทรดสวนเทรนด์ครับ รีบตัด รีบขายเก็บกำไรไวเกินไปนะเพราะกลัวจะกำไรกันเป็นขาดทุนนะแล้วก็ ไม่ได้ตัดขาดทุนตามการบริหารความเสี่ยงนะคือไม่มีการทำตามกัดขาดทุนนะแล้วก็ เทรดตามแรงกระตุ้นนะครับเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าความกลัวเกินไปความโลภเกินไปความกล้าเกินไปนะเทรดตามอารมณ์นะ แล้วก็มีการถัวเฉลี่ยตามอารมณ์ฮะซื้อจำนวนคือ มีการแบ่งจำนวนเงินซื้อที่ไม่เหมาะสมนะตามอารมณ์ความชอบความพอใจตัวเองนะเนี่ยเป็นเกม C นะซึ่งเป็นเกมความผิดพลาดนะครับ เกม B เนี่ยเป็นเกมที่ทำกัน ซ้ำๆและทำกันเป็นแพร่หลายนะไม่ว่าจะเป็น เข้าใจผิดนะเข้าใจผิดเกี่ยวกับ เนื้อหาเข้าใจผิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์แล้วก็เข้าใจผิดเกี่ยวกับ สถานที่คือ มีความเข้าใจผิดหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ้นเรื่องของอะไรก็ตามเนื้อหาต่างๆนานานะ แล้วก็มีการซื้อหุ้นน้อยครับ ซื้อหุ้นน้อยเกินไปนะกระจายความเสี่ยงมากเกินไปนะไม่มีนัยสำคัญนะ แล้วก็คุมตัวเองไม่ได้ครับอยู่เฉยไม่เป็นครับต้องเทรดตลอดเวลาวันนี้นะครับ แล้วก็ตัดขาดทุนไวเกินไปหรือ take profit ไวเกินไปก็เป็นเกม B เช่นกันนะครับมีทั้ง C และ C และ B นะ แล้วก็คิดเยอะครับ คิดลึกซึ้งเกินไปใช้เวลานานเกินไปช้าวันนี้นะฮะกว่าจะตัดสินใจได้ก็โน่นแหละอะไรก็ไปแล้วฮะ สุดท้ายคือ ไม่เข้าใจความผันผวนฮะอ่านความผันผวนไม่เป็นนะฮะ และอยู่ร่วมความผันผวนไม่ได้วันนี้นะครับ แยกไม่ได้ว่า อะไรคือความผันผวนอะไรคือความปกติประมาณนี้นะ เกม A ครับเป็นเกมในส่วนที่ดีที่สุดก็คืออะไรครับ มีความเข้าใจทุกอย่างอย่างแบบอย่างที่มันจะเป็นมันนี่คุณจะเป็นนะ แล้วก็มีความเข้าใจอย่างแท้จริงเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะระหว่างอันนี้ ดัชนีวันนี้นะ ความเชื่อมโยงของดัชนีต่างๆนานาแล้วก็ เข้าใจเกี่ยวกับ location เกี่ยวกับสถานที่ที่เทรดวันนี้นะเทรดที่ประเทศไหนวันนี้นะ ระดับราคาแล้วก็ อ่านกราฟเป็นวันนี้นะฮะแล้วก็ รอให้ ราคายืนยันก่อนค่อยซื้อนะครับ สุดท้ายคือ รู้ว่าอะไรมันเป็นกับดักครับอะไรมันเป็นโอกาสนะครับนี่เป็นลักษณะของทักษะ ที่เป็นแยกเป็นเกม ABC ครับนะ ถ้าคุณทำเป็น A เกมได้คุณก็จะมีโอกาสชนะได้นะครับ ประโยชน์ของการวิเคราะห์เกม A to C กันเลยครับ มันเป็นการจัดหมวดหมู่ด้านจิตใจแล้วก็ กลยุทธ์การเทรดของคุณนะครับ ซึ่ง มันจะเป็นแยกแยะ ผ่านเกณฑ์ของการโฟกัสความกลัวนะครับ แล้วก็การโฟกัสที่กำไรขาดทุนสิ่งที่ทำให้ไขว้เขวแล้วก็การจัดการความเสี่ยงแล้วก็การตัดสินใจครับเนี่ยแยกแยะผ่านหมู่เนี่ยคือเรื่องส่วนใหญ่เป็นเรื่องของจิตใจซะมากกว่านะสภาพจิตเนี่ยมีผลมากเลยนะครับ วิธีการครับที่จะวิเคราะห์เกม A to C เนี่ยซึ่งคุณจาเรตบอกนะคืออันดับหนึ่งคือคุณต้องมีการ list ครับ ความผิดพลาดคุณคืออะไรครับ เช่นว่า list มันก็มี 7 เรื่องคือว่า อะไรคือความผิดพลาดที่ใหญ่สุดคุณฮะ อะไรคือความผิดพลาดที่คุณทำมากสุดอะไรคือความผิดพลาดที่คุณทำน้อยสุดครับคืออะไร list มาครับ list มามากสุดฮะแล้วก็ดูซิว่าทำมากสุดกี่เปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์จะรู้ว่าอะไรมากสุดอะไรน้อยสุดนะครับต่อมาก็ โฟกัสครับว่า ตอนเนี้ยพยายามวิเคราะห์ตอนเนี้ยผลงานคุณเป็นยังไงนะครับเป็นยังไงนะแล้วก็ อะไรครับ อะไรดีสุดอะไรแย่สุดแล้วก็อะไรที่คุณทำได้แบบกลางๆนะพยายามที่จะ list แยกแยะตัวเองครับว่าตัวเองเนี่ยมันมีดีตรงไหนแย่ตรงไหนอะไรพลาดมากสุดอะไรพลาดน้อยสุดนะครับแล้วก็ มีการดูว่าความสามารถตัวเองเป็นยังไงแล้วก็ ตรวจสอบอารมณ์ครับว่าตอนเนี้ย มันเป็นอะไร ทำไมคุณถึงทำผิดพลาดอย่างนั้นแล้วผิดพลาดแล้วเกิดอารมณ์แบบไหนเนี่ยพยายามตามอารมณ์ตัวเองครับ list เขียนมาเขียนมาครับแล้วก็ การดำเนินการครับการเทรดเป็นยังไงครับ ได้ผลสูงสุดไหม ได้ผลมากสุด โดยเฉลี่ยหรือว่าไม่ดีมันเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ การที่จะคุณมีการ ติดตามแล้วก็อ่านสภาวะตลาดเป็นยังไงคุณดีไหมประมาณนี้นะครับแล้วก็ indicator ล่ะ อันไหนที่คุณทำได้ยอดเยี่ยมมั่งอะไรที่คุณยังขาดหายไปเนี่ย list มาครับคือ ผมสรุปง่ายๆคือว่าดูซิว่าคุณผิดพลาดเรื่องอะไรมากสุดน้อยสุด พลาดเพราะอะไรครับ และอะไรคุณทำดีสุด ดีเพราะว่าอะไรแล้วก็เอ๊ะ ตัวช่วยหรือว่าอุปกรณ์ที่คุณใช้งานเนี่ยเครื่องมือเนี่ย อะไรที่คุณใช้ได้ดีและใช้ได้ไม่ดีแล้วก็ มีอะไรที่คุณขาดไปเนี่ยมาเนี่ยครับคือ พยายามหาจุดแข็งจุดอ่อนตัวเองให้ได้ก่อนครับนะฮะ ต่อมาครับก็แยกแยะครับว่า ตอนเนี้ยแยกแยะที่คุณ list มาข้อหนึ่งนะว่าตอนนี้คุณอยู่ในเกมไหนกันแน่เกมไหนกันแน่นะ แล้วก็ จากนั้นเนี่ย ก็มีการนะครับ บันทึกครับ ตามบันทึกการเทรดคุณฮะเพื่อที่จะเอาความชัวร์ครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าที่คุณ list มาแต่ข้อหนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงมันได้หรือเปล่าครับแล้วก็นะฮะ สรุปครับสรุปออกมาแล้วก็ทำซ้ำวนไปวนมาไงครับเนี่ยทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะ แล้วการฝึกฝนจิตใจล่ะคุณจาเรตบอกว่าไงคุณว่าหนึ่งเนี่ย เริ่มต้นนะเริ่มต้นคุณต้อง ตรวจสอบว่าประสิทธิภาพคุณอยู่ในระดับไหนก่อนนะคือ อย่างนี้ผมอยากให้คุณมาทางนี้คือว่าดูว่าตัวเองเป็นยังไง พอร์ตเป็นยังไงนะ คุณยังขาดทุนซ้ำซากไหม หรือว่าคุณยังอยู่ในเฟส2คือไม่ขาดทุนซ้ำซากแล้วแต่ก็ปั้นพอร์ตไม่ได้ ส่วนใหญ่จะอยู่ตรงนี้แหละเฟส1เฟส2นี่ครับ ถ้าเฟส1ผมการันตีว่าคุณอยู่ใน ตกอยู่ในเกม B กับ C แน่นอนครับ B กับ C แน่นอนนะ ต่อมาครับ และให้คะแนนการเทรดคุณเป็นยังไงล่ะตามสภาพจิตใจและอารมณ์คุณนะ และถ้าเมื่อคุณ มีการแบบปรับปรุงแล้วผลเป็นยังไงผลเป็นยังไงจากนั้นก็คุณดูว่า ตอนเนี้ย คุณกำลังโฟกัสตรงที่อะไรบ้างประเมินซิว่าเนี่ย คุณโฟกัสที่ ผลกำไรขาดทุนหรือเปล่าหรือว่าคุณโฟกัสที่แผนนะครับคือ ถ้าคุณอยากจะมีสภาพจิตใจที่มันนิ่งมั่นคงมากขึ้นนะ คุณต้องโฟกัสที่อะไรครับ ที่กระบวนการครับ ที่ผลงานคุณนะเพราะว่ายิ่งคุณโฟกัสที่ผลกำไรขาดทุนเนี่ยมันหวั่นไหวครับมันหัวเสียแล้วมันทำให้คุณเนี่ยเกิดการตอบสนองตามอารมณ์ที่มันมากขึ้นกว่าเดิมครับแล้วก็ต่อมาคือจัดลำดับความสำคัญของจิตใจและอารมณ์ครับว่าเป็นยังไงเลยนะ อะไรคือ สิ่งที่ควรให้มันมาสุดครับ ง่ายๆคือว่า อย่าได้โฟกัสที่ผลลัพธ์ครับนะฮะ ถ้าคุณโฟกัสผลลัพธ์เนี่ยใจแกว่งครับแต่ถ้าคุณโฟกัสที่กระบวนการเนี่ย ความแกว่งจะลดลงครับเพราะว่า เหมือนง่ายๆครับนะ ถ้าคุณเป็นคนชอบดูบอลมันจะมีคนอีกกลุ่มนึงคือ จะดูบอลสนุกก็ต้องเดิมพันฮะ วิธีการจะดูบอลให้มันเป็นกลางคุณต้องตัดจากการเดิมพันให้ได้ครับคือดูที่โฟกัสที่กระบวนการนะครับแล้วก็ ต่อมาก็ สุดท้ายคือนะครับ โฟกัสกับกรอบเวลาคุณฮะแล้วก็มีการสุ่มตัวอย่างแล้วก็ฝึกฝนตัวเองให้มันดีขึ้นอย่างสม่ำเสมอนะครับ นี่เป็นแนวทางฝึกฝนด้านจิตใจนะ ข้อที่ 3 เขาพูดถึงแนวคิดเกี่ยวกับ inchworm หรือหนอนพยาธินะฮะ ลักษณะหนอนพยาธิคือมันจะเคลื่อนไปข้างหน้าโดยที่ ตอนเคลื่อนไหวมันก็จะโก่งตรงกลางใช่ไหมแล้วก็ดีดตัวไปข้างหน้าเงี้ยฮะ คล้ายไปเนี่ย เขาบอกว่านะ ปกติเนี่ย คุณอยู่ในเกม B ครับอยู่ในเกม B เลยนะซึ่งเกม B เนี่ยก็ เป็นเกมที่แย่นะที่เรื่องขาดทุนน่ะ คุณมักจะทำความผิดพลาดซ้ำๆกันปกตินะความผิดพลาดที่คุณทำถี่ที่สุดน่ะจะเป็นเกม B ครับนะ แล้วก็เป็นเกม B ที่ทำให้คุณเนี่ย เสียหายโดยที่ไม่จำเป็นนะถ้าคุณอยากแก้ไขเนี่ย คุณต้องย้ายตัวเองครับ จากเกม B นะ ไปเกม A ให้ได้ หรือพูดง่ายๆคือ ลดการกระทำที่ทำให้เกิดเกม B กับ C เนี่ยให้น้อยสุดครับแล้วก็พยายามเพิ่มการกระทำเกม A มากสุดครับด้วยการนะครับ แยกแยะครับว่าเนี่ยตอนเนี้ย สถานะคุณน่ะอยู่ในเกมไหนกันแน่จะเพื่อจะดูว่าตอนเนี้ย คุณยังมีอะไรที่คุณทำผิดพลาดอยู่บ้างหาให้เจอครับหาให้เจอแล้วก็เนี่ยต่อไปก็พยายามแก้ครับ พยายามแก้ไอ้ตัวปัญหาที่คุณทำอ่ะเช่นอย่างที่บอกไปเนี่ย คุณเทรดเพราะอะไรอ่ะ คุณไล่ราคาไหมใช่ไหมคุณโฟกัสที่อะไรที่มันตัดขาดทุนไวเกินไปคุณต่างๆนานานะครับเนี่ยพยายามหาพวกนี้เจอครับว่าตรงเนี้ยคุณทำอะไรบ้างที่มันเป็น เกม B เกม C แล้วก็ลดมันครับลดมันแล้วก็พยายามเนี่ยเพิ่มเกม A นะครับ ลดจุดอ่อนครับ เสริมจุดแข็งครับนี่ฮะนี่เป็นหลักการที่ผมสรุปมาให้ท่านฟังง่ายๆแล้วกันเนี่ยนะครับ นี่เป็นแนวทางนะผมว่า ดีนะครับ ดีมากเดี๋ยวผมลิงก์คลิปแล้วกันถ้าคุณสนใจอ่านเต็มๆนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำเป็น บทความลงบล็อกเซียวบุ๊กลงบล็อกเซียว71ให้คุณอ่านด้วยแล้วกันนะครับจะได้เห็นภาพที่มันชัดเจนมากขึ้นนะเพราะว่า เวลาพูดมันก็ค่อนข้างจะรวบรัดนะครับเดี๋ยวคุณอ่านแล้วกันถ้าอยากได้ detail ที่มากขึ้นกว่าเดิมนะ แต่โดยรวมคือผมว่าถ้าคุณ ยังขาดทุนซ้ำซากนะผมว่าคุณมีปัญหาละนะคุณ ตอนนี้การกระทำคุณเนี่ยมันลงเกม B เกม C แล้วล่ะ พยายามหาครับว่า ตกลงนี่คุณพลาดอะไรมากที่สุดครับความถี่อะไรมากสุดนี่ก็ค่อยๆแก้ครับ แก้ความผิดพลาดที่มันคุณเจอมากสุดก่อนลดค่อยๆลดไปเรื่อยครับลดไปเรื่อยนะแล้วก็ จากนั้นอะพอคุณลดเนี่ย A จะโตขึ้นมาเองครับเหมือนกับลดความสูงของ B ลงครับ C ลง A ก็จะโตขึ้นมาเองครับเพราะว่า เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นของความสำเร็จคือ การเทรดนั้นมันจะมีอยู่ step นี้ใช่ไหมเดี๋ยวไปคือ ขาดทุนซ้ำซาก แล้วก็อยู่รอดแล้วก็กำไรเนี่ย การขาดทุนซ้ำซากมันมาจากการที่คุณผิดพลาดเยอะไง ถ้าคุณลดความผิดพลาดได้มากเท่าไหร่นะ คุณจะ จากขาดทุนซ้ำซากก็กลายเป็นเท่าทุนครับ แล้วก็จากนั้นก็ค่อยเป็น ได้กำไรสม่ำเสมอครับ เริ่มต้นจากการ ศึกษา ความผิดพลาดครับ list มาว่าอะไรคุณทำถี่สุดนะ อะไรคุณทำถี่น้อยลงแล้วก็ค่อยๆลดสิ่งที่ทำถี่สุดให้ได้ก่อนด้วยการพัฒนากิจวัตรหรือทำอะไรก็ตามที่ทำให้คุณลดกิจกรรมได้ครับ จากนั้นเนี่ย คุณจะพัฒนาครับ ผมชอบเปรียบเทียบเหมือนการที่คุณพายเรือข้ามจากฝั่งที่เป็นผู้ยากจนไปฝั่งที่มั่งคั่งครับนะระหว่างพายเรือเนี่ย น้ำมาเข้าเรือครับ คุณต้องอุดรูรั่ว ซึ่งรูรั่วคือความผิดพลาดคุณแหละ ยิ่งคุณอุดมากเท่าไหร่ คุณต้องหาเจอว่าผิดพลาดเพราะอะไรใช่ไหมแล้วก็ไปอุดมันนะครับ ยิ่งอุดได้มากเนี่ย ผลงานคุณจะดีขึ้นไปเรื่อยนะครับนะฮะ ก็แนะนำถ้าคุณอยากสนใจนะก็ผมมี eBook นะเป็นเล่นหุ้นขาดทุนนะครับ ซื้อได้ที่เพจ ซื้อได้ที่ mebmarket นะครับ เป็น eBook นะครับ หนังสือเล่มไม่ได้ทำนะครับเนี่ยที่ mebmarket นะครับ เดี๋ยวมีลิงก์ที่คลิปแล้วกันถ้าสนใจนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ